เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับอยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผมหลังจากที่เราลงปืน Snipe XM7 นะครับผมเวอร์ชั่นที่อัปเกรด damage ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะตามรายละเอียดที่เราทำคลิปนั้นไปว่ามีสไนกระบอกไหนบ้างที่เพิ่ม damage นะครับเนาะซึ่ง ในตารางนั้นจะมีสไนด้วยกันอยู่2กระบอกที่เป็นจุดเด่นเลยนั่นก็คือ XM10 กับสไน Dragon นะครับนั่นก็คือสไนเขียวมังกรนั่นเองถ้าเรียกแบบไทยๆสไนเขียวมังกรของเรานะครับ เดิมทีเนี่ย damage จะอยู่ที่90เท่าไหร่วะ95หรือ98จำไม่ได้ตอนเนี้ยตัวเนี้ยถูกอัปเกรดให้มาเป็น damage 168หน่วยก็คือยิงนัดเดียวตายนะครับผมเนาะถือว่าแจ๋วเลยครับสำหรับสไนตัวนี้เพราะว่าสไนตัวเนี้ย ทั้งเอฟเฟกต์ทั้งลายนี่จัดเต็มครับผมแล้วก็ reload เร็วด้วยนะครับผม ธรรมดาตัวของมันธรรมดาก็ reload เร็วอยู่แล้วนะครับผมเนาะ เป็นสไนที่เท่มากแล้วก็สไนเนี้ยสามารถหาฟรีได้จากกล่องนะครับผมแล้วก็ไปเปิด ใช้กุญแจใช้ key นะในการเปิดเอานะครับผมเนาะหรือว่าจะรอช่วงที่ GM เขาลงกล่องสุ่มหรือเขาขายก็แล้วแต่ช่วงก็ไปหาซื้อได้นะครับก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นนะครับผมเนาะ ตัว XM10 เนี่ยเราเล่นไปละคลิปนั้นนะครับผมเนาะซึ่ง XM10 เนี่ย สำหรับคนที่มีตัวถาวรอยู่แล้วเหมือนผมเนาะเดี๋ยวอธิบายก่อนเดี๋ยวจะงง ตัว XM10 ตัวดั้งเดิม ตัวเนี้ยหลายคนจะสงสัยว่าทำไม damage มันไม่ปรับซึ่งข้อมูลมันบอกว่าปรับใช่ไหม ซึ่ง ผมได้ไปถาม GM มาละไปถามทีม GM ไปถามทีมงานที่หน้า เพจของเกม Point Blank นะครับทีมงานเขาก็ได้ชี้แจงมาว่า ตัวถ้าเรามี XM10 ที่เป็นตัวถาวรอยู่ในกระเป๋าหรืออยู่ในคลังของเราแล้วเนี่ยกระบอกเนี้ย จะไม่ได้อยู่ ใน ปืนไม่ได้อยู่เขาเรียกว่าอะไรวะ คือถ้าเป็นตัวที่เรามีอยู่แล้วอะตัวเก่าอะที่มาที่เราซื้อกันเป็น point ถาวรนะหรือว่าตัวที่เรามีอยู่ในกระเป๋าที่เราซื้อถาวรอยู่แล้วตัวเนี้ย ไม่ได้จัดอยู่ในแก๊งเดียวกันครับคนละแก๊งครับ <laughs> ตัวถาวรเนี่ยคือตัวเนี้ยที่ผมให้ท่านผู้ชมดูเนี่ย ไม่มีการเพิ่ม stat นะครับตัวเพิ่ม stat จะเป็นอีกตัวหนึ่งคือคนละตัวอารมณ์ประมาณว่า คนละรหัสกันนะครับมี2รหัสรหัส A กับรหัส B ซึ่งตัวที่เพิ่ม status จะเป็นรหัส B ไม่ใช่รหัส A อะไรเงี้ย ซึ่งไอตัวรหัส B เนี่ยจะมาในอนาคตนะครับก็ทีมงานได้แจ้งไว้อย่างนั้นว่าจะมาในอนาคตนะครับผมเนาะ สำหรับใครที่ดีใจเหมือนผมก็เสียใจด้วยนะครับเพราะว่าตัวธรรมดาเขาไม่ปรับนะครับไอตัวที่ปรับ damage ของ XM10 จะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวใหม่ที่กำลังจะมาแต่ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนี่ไม่รู้เพราะว่าทีมงานบอกว่า ติดตามข่าวสารที่หน้าเว็บหรือว่าหน้าแฟนเพจได้เลยนะครับซึ่งเขาก็แจ้งว่าเร็วๆนี้ แล้วเราก็ไม่รู้หรอกเร็วๆนี้ของเขาตอนไหนไม่รู้ <laughs> นะ ไว้ GM เขา ประกาศหน้าเพจเราก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง โอเคมา เรามาต่อที่สไนดราก้อนของเราแล้วกันนะครับไปนอกเรื่องยาวที่ผายกู <laughs> ก็นะที่เราอธิบายไปข้างต้นนั่นแหละเนาะว่าสไนตัวนี้ได้การ ชอบพูดไม่ชัดพูดมั่วพูดซั่วยิงผมเนี่ยสไนกระบอกนี้ได้รับการปรับ damage นะครับผมเนาะให้ขึ้นมาเป็น168หน่วยก็อารมณ์คล้ายๆเหมือน Barrett อะ เนาะแต่ว่า Barrett 200เลยอันนี้ไม่ถึง200นะแต่ประสิทธิภาพเท่ากันประสิทธิภาพเท่ากัน นัดเดียวยิงนัดเดียวตายเหมือนกันพูดอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็อัตราความแม่นยำจะอยู่ที่70หน่วยนะครับ M Speed อยู่ที่78นะครับแรงดีดแนวตั้งแนวนอนจะอยู่ที่ 62/62 กระสุนอยู่ที่6นัดต่อแมกกาซีนระยะยิง200นะครับผมเนาะ หน้าตาสไนก็ประมาณนี้เลยนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าพูดนานแล้วแม่งจะ5นาทีแล้วชิบหาย โอเคครับผมเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับโชคดีหน่อยได้ห้อง7นะครับผม ห้อง7นี่อยู่บนๆนะครับอันนี้หน้าตาของสไนดราก้อนนะครับ หรือว่าสไนมังกรอ่ะเรียกแบบไทยๆบ้านๆไม่รู้คนอื่นเรียกยังไงแต่ผมเรียกว่าสไนมังกรนะครับหน้าตาจะประมาณนี้เลยเป็นไง เท่ไหม เท่นะมีเอฟเฟกต์ด้วยเวลายิงมีไฟขึ้นเวลาเล็งก็จะเป็นหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอ้โหเป็นไงสีสันสวยงามนะเท่เนี่ยเปลี่ยนกระสุนเร็ว เนี่ยเปลี่ยนกระสุนเร็วมากครับผมนะเปลี่ยนกระสุนเร็วมาก โอ้โหกระสุนหมด คือโดยธรรมดานะถ้าเราไม่มีไอเทมสับเร็วเนี่ย ถ้าใครใช้สไนตัวเนี้ย มันก็จะ reload เร็วกว่าปกติ คืออารมณ์ประมาณว่าถ้าเราใส่ไอเทม reload เนี่ยมันจะ reload ประมาณ 25% ใช่ไหมแต่ถ้าเรา ไม่ได้ใช้สไนตัวเนี้ยไม่ได้ใช้สไนเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใส่ไอเทม reload กระสุนเร็วเนี่ยก็เท่ากับว่าอัตราการ reload กระสุนของเราเนี่ยก็คือ0ใช่ไหมคือความเร็วปกติแต่ถ้าเราใช้สไนตัวเนี้ยความเร็วในการ reload ของเราเนี่ยจะขึ้นมาสักประมาณ 10-15% อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์จริงๆอะไม่รู้หรอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์จะเป็นการยกตัวอย่างนะครับ เพราะว่าสไนตัวเนี้ยแม่งเปลี่ยนกระสุนเร็วธรรมดาเนี่ยธรรมดามันเปลี่ยนเร็วอยู่แล้วพอเรามีไอเทมเปลี่ยนกระสุนเร็วเนี่ยมันเลยทำให้ตัวปืนอะ เปลี่ยนกระสุนเร็วยิ่งขึ้นไปอีกใช้คำว่ายิ่งขึ้นไปอีก เหมือนประมาณว่าธรรมดาเรามีไอเทมก็เปลี่ยนเร็ว 25% ใช่ไหมพอใช้สไนตัวนี้ก็จาก 25 อาจจะเป็นสัก 30% 35% อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ยิงไปเหอะเดี๋ยวมันก็โดนนะถ้าระยะใกล้เนี่ย ผมบอกก่อนนะผมเล่นสไนไม่ ถ้าใครเป็นพวกที่ใช้กระสุนเปลืองแบบผมนะสไนกระบอกนี้เปลี่ยนกระสุนเร็วครับตอบโจทย์ อุ้ยตายแจ๋ว เอาเรื่องว่ะ กว่าจะเล่นเข้ามือ ถ้าพี่แกหายมาเอ้ายิงไม่โดน เอ้าไอ้เหี้ยหลับไปยังรอ M200 อยู่นะเมื่อไหร่จะปรับ เอ้าไอ้เหี้ยตายไปแล้ว โอ้โหมาตาพอดี ตายไป เดี๋ยวนี้สไนนัดเดียวตายหาเล่นง่ายนะครับก็ สามารถไปหามาเล่นได้นะครับเนาะตัวเกมก็ไม่ได้จำกัดแค่บาเลตกระบอกเดียวแล้วล่ะที่ยิงนัดเดียวตายนะครับณปัจจุบันตอนนี้ก็มีสไนที่ตอบโจทย์ผู้เล่นอย่างเราๆได้ เยอะขึ้นนะครับผมเนาะก็ไปหากันมาเองนะครับ ใส่กระสุนก่อน กระสุนน้อย โอ้โหจะไม่ทัน ตายไป ไม่โดน โอ้ย ช่องแคบนาฬิกา ช่องแคบแบบนี้เราก็ไม่ถนัดด้วยสิ โอ้ย กระสุนหมด โอ้โหยิงหลายนัดกว่าจะโดน ไอเราก็ไม่แม่นซะด้วย มาต่อกันที่เกมที่2กำลังมัน ร้อย โอเค ยังใจเย็นอยู่ตอนเนี้ย <laughs> เดี๋ยวพอคนเยอะขึ้นอีก มือไม้สั่น โอ้โหแตกไอชิบหาย แต่สุด <laughs> ก็สุดสองนัด ค่อยๆยิงถ้ายิงเร็วเกินไปเราจะยิงไม่โดน ไม่โดน <laughs> เอ้าไอ้เหี้ยโดนลาดเพื่อนมันยิงก่อน ใช้กระสุนไม่เคยหมดอะเล่นสไนกระบอกเนี่ย <laughs> ตายก่อนตลอด โอ้โหเฉียวหัว กระสุนหมดเหรอเพื่อน ของแคบมาริกายิงเถอะเผื่อมันโดน โอ้โหไอ้เหี้ยเมื่อกี้ว่ายิงรออะไรวะ <laughs> โดนมีดตายวะ ชิบหาย มา
Triple kill. Chain killer.
จะออกกันหมดแล้วมั้งทีน้ำเงินนะ โดนแดงยำเละซะขนาดนี้ เป็นผมก็ออกไม่เล่นแล้ว เอาตรงนะเป็นผมเป็นทีน้ำเงินออกแล้วผมไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยมึงยิงกันขนาดนี้ชิบหาย ไม่โดนนี่ แต่สูงกัน หัวแตกไป เฮ้ยอยู่ไหนวะไม่เห็นวะ อ๋อโอ้เห็นอยู่วะ
Chain killer. Chain killer.
ไม่รู้ยิงใครวะ <laughs> ยิงแบบไม่สับไปเลย ยิงเหมือนเก่งอะกระโดดยิงชิบหายยิงมั่ว หมายถึงผมอะ
Chain killer. Chain killer.
กระสุนก่อนกระสุนจะหมด สไนนี่เผลอไม่ได้นะกระสุนหมดนะ สองตัว เอ้าไอ้ยิบหายท้ายก็ด้วยด่านเดธแมทแบบธรรมดาแบบกลนนั่นเอง แบบกลน เขาเล่นคนจะเอาสไนมาเล่นทำไม ตอนนี้ทุกคนเข้าใจว่าสามารถ เล่นตอนนี้ทุกคนเข้าใจว่าต้องเล่นสไนเขาเป็นห้องสไนใช่ไหม จริงๆแล้วมาเล่นกลได้
Double kill.
<laughs> จะไม่มีใครรู้นะ เล่นสไนกระโดด <laughs> รู้จักแบบยิงมั่วยิงซั่วไหมหนู
Double kill.
ไปไหนหมดวะ
Triple kill.
อุ้ยตกใจหมดชิบหาย แตก
Chain killer.
ทนายเราได้เปรียบมีหน้าเดียวตายเนี่ย ไอ้เชี่ยแตก
Double kill.
ต้องซุ่มแล้วต้องซุ่มแล้วจะไปเล่นแบบกลไม่ได้ ไอ้เชี่ยแตกกู โอเคหนึ่งตัวแจ๋ว
Double kill.
โอเคโดนระเบิดจิปะโอเคไม่โดน อุ้ย
Chain stopper.
โอ้โหได้อยู่
Headshot. Triple kill.
มาบังกระสุนแจ๋วเลย กว่าจะโดนใช้ไปตั้ง3นัด โอ้โหเหี้ยไม่โดนเลยสักนัด ดีนะแม่งยิงไม่โดน
Double kill.
<laughs> โดนระเบิดหัวใจ หัวแตก
Double kill.
ร้อย มีไหนมีไหน
Triple kill.
ตอนไหนพี่นัดเดียวตายเว้ยหนู ต้องระวังต้องระวังไอ้พวกนี้แม่งเหลี่ยม โอ้โหยับขึ้นเป้าแดง แต่เราประสาทสัมผัสเราไม่เร็ว ไม่เร็วพอที่เราจะยิง
Chain killer.
เกือบตายแล้วกูเพื่อน
Chain killer.
แม่งอมตะ ทำไมผมเป็นเลือด136วะ อันนี้ยังไม่ได้หาคำตอบเลยนะเนี่ย
Triple kill.
ถ้าผมยิงเร็วหน่อยนึงได้นะ
Chain killer.
ไอ้ยี่กูเล็งไม่โดน
Double kill.
เกือบ ชื่อระเบิดใครวะ
Triple kill. Chain killer.
ดูสีกันครับทีมเขาไอ้ทีมเฮาอะทีมเขากับทีมเรานะ
Chain killer.
ใครยิงวะ
Chain killer.
จนหมด ถ้ายิงโดนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองตัว โอ้โห
Blue team win.
แม่งห่างกัน2ตัวแพ้ว่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย